เล่าเรื่องศาสนาสวัสดีครับ วันนี้ครับเนี่ยมาดูหลักธรรมตัวนี้ชื่อว่าอิทธิบาทสี่เป็นหลักธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จ ถ้าเจอในคำถามไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะที่ว่า เราจะใช้หลักธรรมใดให้เกิดความสำเร็จก็บอกไปเลยว่าอิทธิบาทสี่นะครับประกอบไปด้วยฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานะครับก็เป็นหลักธรรมที่ เวลาทำงานมีครอบครัวหรือว่าทำอะไรก็ใช้หลักธรรมนี้ก็ได้นะครับเพื่อให้มันประสบความสำเร็จนะครับซึ่งประกอบไปด้วยฉันทะฉันทะคือความพอใจนะครับคือความชอบความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีวิริยะคือความเพียรความพยายามจิตตะนะครับคือความตั้งใจทำนะครับอันที่สี่วิมังสาคือความพิจารณาตรวจสอบให้มันดีนะครับเป็นกระบวนการต่อเนื่องนะครับเพื่อตอนทำงานจะได้มีประสิทธิภาพแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ มีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานะครับ อ่ะงั้นนะครับหลักธรรมเรื่องของอิทธิบาทสี่อย่าลืมนะครับเป็นหลักธรรมที่ทำให้เกิดความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ใช้หลักธรรมนี้เข้าไปควบคู่ได้ โอเคครับจบไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ